ราศีสิงห์ ดาวศุกร์มหาอุด การงานจะดีก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด ท่านจะวาสนาสูง ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ดาวอังคารจุลจักร ท่านจะมีเสน่ห์ มีคนฮัก มีคนช่วยเหลือครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์นะครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนนะแป๊บๆก็ปีใหม่เมืองเขาแล้วนะครับ เดือนเมษายน 2567 ในเดือนนี้ก็มีเรื่องดีๆหลายเรื่องเลยนะครับรออยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบงามๆนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองคนเมืองเฮานะครับ แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนเมืองก็ได้ กูภาษาอู้คุยกันได้นะครับ อยากฟังช่องภาษาไทยภาษากลางก็ดูที่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์นะครับ กำเมืองก็มีเรื่องดีๆรออยู่นะ ผมขอบคุณทุกท่านนะเป็นกำลังใจให้นะถ้าเจอผมตัวจริงที่ไหน ภาคเหนือนะตอนบนตอนล่างภาคกลางก็ดีนะผมก็เดินทางไปหลายตีนะครับ เจอกันมาได้ฮะทักทายกันได้นะครับ ผมมีของรางวัลพิเศษมอบให้สำหรับ FC ที่จำกันได้เนาะเป็นไหลน้ำพี่นะครับ เครื่องราง ของมงคลนะครับเสริมทรงหลายเรื่องนะครับ สีผมขึ้นภาพให้เนาะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเรื่องของโชคลาภด้านการแข่งขันโชคลาภแบบลอยๆลาภฟลุกๆนะ เสริมเรื่องของการงานการเฮียนด้วยนะครับ แล้วก็สีเขียวครับส่งเสริมเรื่องของการทำมาค้าขายนะ เจรจาค้าคล่อง แล้วก็โชคลาภด้านการค้าขายนะครับ การเงินการทอง แล้วก็สีดำครับเรื่องของเสริมทรงสุขภาพ แล้วก็ความแคล้วคลาดปลอดภัยโดยตรง รวมถึงเป็นว่าป้องกันคุณไสยได้ตัวนะครับ มี3สีให้เลือกนะครับ เจอกันที่ไหน ทักทายกันได้ผมให้ฟรีๆนะครับไม่ได้ขายจำหน่ายแต่อย่างใดมีหลายอันอยู่นะครับช่วงนี้ที่คนขอหนักก็คือสีเขียวเนาะก็ว่ากันครับเจอกันทักทายได้ครับพร้อมส่งมอบความเป็นสิริมงคลให้ครับกูท่านนะครับ ในเดือนนี้มีดาวใหญ่หลายดวงเลยนะครับ วันที่2เมษายนครับดาวพระศุกร์ใหญ่นะครับเป็นอุดมหาอุด ดาวกำลังหนักสุดในรอบปีนะครับ มีหลายเรื่องนะครับเรื่องของการเงินความฮักนะหลายราศีดีขึ้นนะครับ ต่อมาวันที่13เมษายนครับดาวพระอาทิตย์นะ ดาวแห่งพระอาทิตย์เนี่ยความฮ้อนเนาะจะเป็นมหาอุดนะ13เมษายนเป็นต้นไปนะจะฮ้อนละนะเป็นเรื่องดีๆ เรื่องของวาสนา หลายราศีนะครับ เรื่องของหน้าที่การงานนะครับ จะโดดเด่น ก้าวกระโดดเลยนะครับ ต่อมา22เมษายนครับดาวพระเกตดาวบุญใหญ่นะโชคลาภนะจะย้ายมาละ เป็นดาวที่ส่งเสริมหลายลัคนาราศีเลยเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ เรื่องของโชคลาภเนาะ แล้วก็วันที่23เมษายนครับดาวพระอังคารใหญ่ละ กำลังอ่อนมาน้อยนะก็มีหลายเรื่องยังดีอยู่นะครับหลายราศี แล้วก็วันที่27เมษายนนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ใหญ่ของกำใหญ่มาแล้ว เป็นตำแหน่งที่ยังเป็นสิริมงคลอยู่นะครับ หลายราศีเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ลัคนาราศีสิงห์ครับ หรือท่านใดตีบ่ฮู้ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน ดูตีราศีสิงห์ครับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์เขาผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับ เป็นดาววาสนาท่านเองครับ คือดาวพระอาทิตย์ ตัวแทนดาวคือเลข1ครับ พิมพ์เลข1รัวๆ9ตัวครับ เลข9คือดาวพระเกตุดาวบุญใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย ความโชคดี และความมีโชคลาภกับท่านเองครับ และก็ท่านต้องการพรอย่างอันประเสริฐนั่น ขอท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อท่านสุขสมหวังกู้เรื่องกู้ประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮัก และดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนนะครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ดาวพระอาทิตย์นะครับ ในเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่1เตี่ยนะครับแบ่งเป็น2ช่วงเวลาครับ ช่วงวันที่1ถึง13 สิงหาคม1ถึง13 เมษายนครับช่วงนี้ดาววาสนาของท่านเนี่ย ยังคงครองมาตรฐานดีนะเพราะว่าอุจจวิราชนะเสียดายอย่างเดียวตกมรณะนะความหมายเนี่ย ไม่ได้ไปแปลว่าจะเสียนะหมายถึงว่าความหมายหนึ่งนะมีเกณฑ์ตีจะอยู่บัติดบ้านนะต้องเดินทางครับช่วงเนี้ยจะบอกว่าเทศกาลกระจายเนาะแต่ถ้ามองว่าเป็นการเดินทางนะมันจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับพระอาทิตย์เป็นเรื่องของความใจห้อนนะเขาใจห้อนนะ พยายามอู้คุยกันให้ดีกับคนในบ้านนะครับมองความเป็นดาววาสนาเนี่ย พยายามเอาชนะกันในบ้านกับบดีนะจะมีปัญหากันนะครับ แต่ถามว่าสุขภาพร่างกายดีขึ้นก็ดีขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเอง เช็คตัวเก่าครับสุขภาพเกี่ยวกับสายตา โลหิตความดันเกี่ยวกับศีรษะนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารครับช่วง ตึงเกิงเดือนแรกนะยังคงมาตรฐานดีนะเล็งลัคนาของครับนะช่วงนี้ถือว่า คุณก็ยังได้รับความช่วยเหลือนะจากคน ทางบ้านหรือว่าเพจตรงข้ามจะช่วยเหลือคุณดีครับบางท่านนั้นมีเกณฑ์ย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานก็ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวพยากรณ์ต่อที่ดวงการงานนำกรรมครับ มองความเป็นดาววาสนากับช่วงนี้นะครับ สามารถอู้คุยกันได้นะว่าคนในบ้านดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ย 14 เมษายนเป็นต้นไปนะดาวพระอาทิตย์ดาววาสนาคุณจะย้ายราศีแห่งกรรมนะครับโยกเข้ามาครอง เต็มกำลังละเพื่อห่อเป็นอุดมหาอุดนะดาววาสนาสูงส่งที่สุดใน 12 ราศีนะต้องอู้ชนี่นะพระอาทิตย์ห่อแน่นอนนะครับตั้งแต่ 14 เมษายนนะมาอยู่ที่เรือนสุภานะคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี การทำงานก็ดีนะ มันห่อเกียรติยศชื่อเสียงแน่นอนครับ ความ ที่มีคนรู้จักนักขึ้นนะครับขายของในต้องบอกว่ายิ้มได้นะวาสนาเปิดวาสนาสูงส่งนะครับบางขั้นคนได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือด้วยนะครับ ทั้งนี้มีบางช่วงบางเวลาที่ ดาวพระจันทร์นะครับเจ้าเรือนวินาศมา ส่งผลถึงอิทธิพลคุณนะบางช่วงเวลาครับช่วงตี 5ถึง6นะช่วงนี้ต้องเตือนนะครับมีเกณฑ์ที่แฟนจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้นะครับ วันที่18ถึง20ครับช่วงนี้ต้องดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเก่าให้ดีครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์มาข้างเปิ้นฮ้องว่ามีอุบัติภัยทางน้ำเนาะหรือว่าสุขภาพตัวเก่านะครับ28ถึง29ครับช่วงนี้ใครมีลูกมีหลานดูแลเอาใจใส่ให้ดีเขาจะสร้างปัญหาหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้นะครับที่เหลือถือว่าดาววาสนาสูงส่งอยู่แล้วนะครับคุณเนี่ยอย่างก็มีโอกาสแคล้วคลาดสำเร็จครับ ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือน กัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ เดือนนี้ง่ายราศีอยู่2เตี่ยเอาแบ่งเป็น2ช่วงเวลาใหญ่ๆนะครับ ช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่26เมษายนช่วงนี้ดาวพระศุกร์นะฮะย้อน จรมาเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในรอบปีมันว่าดวงอุดมหาอุดครับ วาสนาด้านการงานเนี่ยค่อนข้างจะดีเด่นที่สุดใน12ราศีต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ งานอย่างเงี้ยคุณเนี่ยได้คุณเป็นดวงชะตาแห่งการแข่งขันผู้ชนะครับ งานประจำงานบริษัทงานองค์กรน่ะ คุณสามารถหยิบจับอะไรอย่างกับผ่านได้หมดโดยเฉพาะงานเก่าๆเดิมๆที่มันเคยติดขัดเคยหลายจ้ามีปัญหานะ หยิบจับปรับปรุงเสนอให้หลอบผ่านได้หมดนะครับดวงชะตาชนิดครับ ใครทำมาค้าขายต้องบอกว่า โชคลาภทางด้านการงานล้ออยู่เลยครับ หมายถึงได้เป็นยิบจับสตังค์กรจากงานที่เนี่ยอยู่ใครทำมาอาชีพกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ครับขายบ้านขายรถยนต์ขายที่ดิน ร้านค้าอาคารพาณิชย์เนี่ยได้หมดนะขายได้ดีได้ราคาสตังค์ที่ถูกใจคุณอย่างแน่นอนนะครับหรือว่าวาสนาด้านการงานเปิดเด่นที่สุดในรอบปีนะครับใน12ราศีตัว เป็นเจ้าเรือนการสังคมตัวครับพระศุกร์เนี่ยชัดเจนครับมักได้รับความช่วยเหลือนะเพราะ กำอู้กำจางคุณดีครับมีคนเคารพเชื่อถือนะให้ความสำคัญเสนออย่างไปกับพานได้อย่างหมดนะครับการค้าขายนะงานก็ดีงานประจำงานบริษัทนะยัง มีเปิดร่วมงานช่วยเหลือคุณดีนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะโดดเด่นดวงเปิดนะครับแล้วก็ช่วงต้นเดือนจนถึง23เช่นเดียวกันนะครับดาวพระอังคารครับเจริญสุภะนะยังมาเล็งลัคนานะถือว่าชัดเจนครับมักได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะ เพศตรงข้ามนะใครมีหัวหน้าเจ้านายเป็นเพศตรงข้ามก็สบายใจได้ครับ <laughs> อยากการอย่างนั้นเต็มตีนะ มีโอกาสพิจารณาความดีความชอบในเดือนนี้คุณได้รับสิทธิประโยชน์ได้รับโอกาสนั้นแน่นอนนะครับ หรือว่าการทำมาค้าขายนะกลุ่มของออนไลน์นะถือว่าชัดเจนนะการค้าขายต่างประเทศออนไลน์ โซเชียลมีเดียนะ คุณจะเหนือกว่าคู่แข่งครับนะ เป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวที่ดีที่สุดนะใน ทั้งหมดในรอบปีมีช่วงเดือนนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ส่วนการทำงานประจำงานบริษัทเดียวดาวพระอังคารย้ายกำช่วงปลายเดือนนะพระศุกร์เช่นเดียวกันนะครับ ย้ายมาแล้วเนี่ยพระอังคารถือว่า อ่อนกำลังลงน้อยนะครับมองว่า ตั้งแต่เสาร์4 เมษายนเป็นต้นไปนะครับก็ถือว่า มีเกณฑ์ที่จะสื่อสารกันบ่เข้าใจนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงปลายเดือนต้องสื่อสารกันให้ดีครับถ้าว่าเป็นนักก็บ่นักนะครับเพียงแต่เปิ้นฮ้องว่าบางครั้งเสนอมาแล้ว บ่ได้ครบถ้วนกระบวนการนะมีการปรับปรุงนะครับหรือว่าการค้าขายกลุ่ม ออนไลน์ทั้งหลายก็ไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่ามันตรงกับดาวดวงชะตาเนาะขายยังก็ขายได้ดีอยู่นะครับแล้วก็เสาร์7 เมษายนเป็นต้นไปนะเจ้าเรื่องการงานคุณจะย้ายกำละย้ายแล้วมัน มีอ่อนกำลังลงกว่าเก่านะครับก็ถือว่า งานต่อเนื่องเพียงแต่ต้องดูแลความถูกต้องความชัดเจนของ ตัวเลขนะพระศุกร์เป็นเรื่องของตัวเลขเอกสารสัญญา หนังสืออย่างดูให้ดีครับอ่านให้ละเอียดรอบขอบนะผิดพลาดเป็นสตังค์ได้นะครับใครทำงานการเงินนะแคชเชียร์ งบประมาณตัวเลขต้องดูให้ดีครับ ผ่านไปได้นะครับ แล้วก็ใครที่ว่างงานอยู่หางานเนี่ยงานทำสำหรับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ถือว่าดวงชะตาเปิดแล้วนะครับพระสบดีราชาโชคแล้วก็เดินหน้าเต็มกำลังจะนี่นะมีโอกาสได้งานให้งานทำแน่นอนครับโดยเฉพาะงาน ตีได้รับการเสนอยิบยื่นโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนนี้ถือว่ามีโอกาสสูงครับจะเป็นงานที่คุณเรียกว่าก้าวหน้าได้เร็วนะถือว่าลองยิบจับสมัครงานเนี่ยดูครับถือว่าคุณมีโอกาสก้าวหน้าสูงถ้าสมัครในเดือนนี้ครับ ดวงการเงินครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ เดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนครับมาตรฐานเดิมเป็นดาวที่อ่อนกำลังอยู่นะ เป็นทั้งพระเนาะพระปลายบัดต่อเนื่อง เป็นนิดนะถือว่าดาวค่อนข้างจะอ่อนกำลังแต่สำหรับชะตาคุณเนี่ยพนอพิเศษเพราะว่ามาตกอยู่ที่เรือนมรณะนะเป็นดวงชะตาพลิกกลับนะ เป็นดวงชะตาพลิกกลับการเงินการหารายได้เนี่ย รายได้เดิมมันยังต่อเนื่องถ้าว่ารอเมินก็มันก็ต้องรอเมินนะใครทำมาค้าขายต้องขายเป็นเงินสดอย่างเดียวครับเงินเจือเบื่อทวงนะครับ ทั้งนี้เนี่ยหมายถึงว่าเงินเก่าจะได้รับกลับมาใครที่ ยิบยืมสตังค์คุณไปนะเขาจะมีเกณฑ์มาคืนให้คุณใครมีสถานะเป็นเจ้าหนี้อยู่นะรอหับคืนได้ติดต่อใจเวลาตลอดเดือนนี้ครับติดตามทวงถามจะเก็บหนี้ได้ใครทำงานกลุ่มสีเทานะปล่อย ก็มีโอกาสได้รับเก็บได้ดีนะเป็นห้องว่าช่วงเวลาของการทำเงินพิเศษได้คือเงินมีตำหนิเนาะเงิน ซิกแซกนะคุณเนี่ยได้ดีรวมทั้งถ้ามองว่า บางท่านเนี่ยได้ รับสตังค์จาก พิเศษและได้พิเศษจากการแก้ไขปัญหากับคนครับช่วงนี้ใครประกอบสมาชีพกลุ่มช่วยเหลือคนนะฮะการแพทย์การช่างเนาะช่วงนี้จะได้รายได้ดีครับเป็นดวงชะตาเฉพาะคุณนะครับ ถ้ามองเรื่องของงานประจำก็ถือว่า ก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายนะหรือว่าความผิดพลาดทางด้านการเงินจากการทำงานนะครับ ทั้งนี้เนี่ยดาวพระศุกร์ก็ยังเข้มแข็งครับในช่วง1ถึง26เมษายนนะช่วงนี้ถามว่ารายรับรายจ่ายคุณบริหารได้จัดการเป็นนะบ่มีปัญหาเพราะว่ามีโจกมีลาภด้านการเงินตัวนะการลงทุนก็ดี ถือว่าเจ้าลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับช่วงนี้นะครับเพียงแต่ช่วงที่28เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย พระศุกร์มาอ่อนกำลังครับนะช่วงนี้มองว่า จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเก่าครับบางท่านเนี่ยรายจ่ายกับผู้รักผู้ใหญ่แล้วก็ทุกการเดินทางของคุณเซฟตัวเก่าน้อยเนาะมันจะมีเกณฑ์รายจ่ายหนักขึ้นหรือว่ามันว่า มีเบี้ยบายรายทางหนักลงไปนะต้องระมัดระวังการเดินทางหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยในช่วงปลายเดือนนั่นแหละครับถือว่าคุณประคับประคองไปได้ครับ การเงินในเดือนนี้คุณวางแผนได้ดีมีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้เช่นเดียวกันนะครับ ดวงความฮักครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระราหูนะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของกูครองคนฮักนะครับตลอดเดือนนี้ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะยังครองมาตรฐานเดิมอยู่ที่เรือนมรณะกับไม่ได้แปลว่าจะเสียครับหมายถึงว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเวลามันอู้คุยกันน้อยลงเนาะบางท่านเนี่ยหน้าที่การงานการเดินทาง ซ้ำคนเอาใจใส่กันให้นักครับถือว่าประคับประคองเจ้าลัคนาราศีสิงห์หูดวงก่อนก็เอาใจใส่แฟนให้ดีเติมเต็มความหวานช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะตั้งแต่27เมษายนเป็นต้นไปปัญหามันจะจืดจางห่างหายกันพ่องนะอู้คุยกันให้ดี รวมถึงปัญหาว่าบางท่านเนี่ยแฟนมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้นะครับเอาใจใส่กันให้หนักนะครับส่วนเจ้าลัคนาราศีสิงห์ท่านที่ยังโสดนะครับ ดูบางช่วงเนาะดูช่วง วันที่1ถึง26เนี่ยมันน่าเป็นห่วงครับช่วงนี้คนโสดเสน่ห์แห้งนะแห้งที่สุดในรอบปีละมีเกณฑ์พบฮักตั้งไกล พบฮักออนไลน์หรือว่าผู้รักผู้ใหญ่แนะนำรู้จักกันนะครับ ก็คุยกันได้นะครับดูใจกันยาวๆแล้วก็อิงกับผู้รักผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับแต่นับจากวันที่28เมษายนเป็นต้นไปนะจนถึง20พฤษภาคมเลยนะครับของเจ้าลัคนาราศีสิงห์ท่านที่ยังโสดเนี่ย ควร ฮักตัวเก่าเป็นหลักดีกว่านะครับเก็บตัวเงียบๆถ้าเขามีคนเข้ามาอู้คุยช่วงตั้งแต่28เป็นต้นไปเนี่ย มันเป็นเพราะว่าดวงมันยังอ่อนกำลังอยู่นะดาวฮักใหม่ก็ยังไม่ได้เปิดต่อใด คนโสดรอเลือกได้สวยเลือกได้ในช่วงวันที่1ถึง26เมษายนครับ ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเรื่องของโชคลาภลาภผลโชคลาภลาภร้อย หรือว่าโชคลาภที่คนอื่นยิบยื่นให้กับคุณนั่นแหละครับในเดือนนี้ดาวพระพุธ อยู่ทั้งเดือนครับยกเข้ามาครองตำแหน่งเป็นพระเป็นนิดดาวมันอ่อนกำลังครับช่วงนี้ก็มองว่าต้องเบาๆน้อยนะลดๆหรือว่ายั้งไว้ก่อนก็ได้นะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเดือนนี้ แต่ถ้าท่านพอหามองหาเลขน้ำโชคเลขเสริมดวงในเดือนนี้ของท่าน ก็พอที่ เลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของคุณครับ เอกสารการเดินทาง เลขวันเกิดเลขปีเกิด หรือเลขอายุของคุณนะครับ หรือเลข5ครับ ส่วนดาวที่คุณตาโจวาสนานะครับในเดือนนี้เนี่ยช่วงต้นเดือนครับ ดาวเด่นคือดาวมฤตยูหรือเลข0ดาวรองคือดาวราหูหรือเลข8และก็ดาวพระเกตหรือเลข9ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับช่วงนี้ ดาวของคุณตาโจวาสนาเนี่ยดาวเด่น คือดาวพระศุกร์หรือเลข6ดาวเด่นทำดวงดาวพระพุธหรือเลข4แล้วก็ดาวรองคือดาวพระเกตหรือเลข9ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้19 บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ